จบด้วยดีศึกมรดก พี่ชายยอมแบ่งที่พิพาทให้น้องตามคำสั่งศาล ป้าดีใจน้ำตาไหล หลังยืดเยื้อ 15 ปี ความคืบหน้าศึกมรดก ปมน้องสาวพิการตาบอด ร้องขอความช่วยเหลือถูกพี่ชายฮุบที่มรดก 15 ไร่ ชนะคดีแล้ว แต่กลับไม่ยอมแบ่งที่ดินตามคำสั่งศาล ปล่อยยืดเยื้อมา 15 ปีค่ะ หลังรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ มอบหมายให้ยุติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับทนายอั๋น นัดทั้งสองฝ่ายเจรจาไกล่เกลี่ย สุดท้ายลูกชายจำเลยที่อ้างครอบครองสิทธิ์ในที่ดินยอมแบ่งที่ตามคำสั่งศาลให้น้องชายพ่อทั้ง 4 คนแล้วค่ะ และจะไม่ฟ้องร้องกันอีก ต่างฝ่ายต่างยกมือไหว้ขอโทษ ป้าร่ำไห้ดีใจเผยไม่โกรธพี่ชาย ยังไงก็สายเลือดเดียวกัน ความคืบหน้ากรณีที่นางสัมฤทธิ์อายุ 66 ปี พิการตาบอด และนางทองดีอายุ 59 ปี สองพี่น้องชาวบ้านประดู่ ตำบลเมืองโพ อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ได้หอบเอกสารหลักฐานและคำพิพากษาศาลที่ชนะคดีแล้วตั้งแต่ปี 2557 กอดกันร้องไห้ขอความช่วยเหลือกับนายภัทรพงศ์ สุภักษร หรือทนายอั๋นบุรีรัมย์ หลังจากพ่อแม่เสียชีวิตแล้ว นายสวัสดิ์พี่ชายคนโต จากจำนวนพี่น้องทั้งหมด 8 คนค่ะ ได้ฮุบที่ดินมรดกเนื้อที่ประมาณ 17 ไร่เศษ ซึ่งไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองทำกินเพียงผู้เดียว ทั้งที่แม่สั่งเสียไว้ก่อนตายให้แบ่งกัน ให้พี่น้องทุกคนเท่ากัน จากนั้นปี 2552 น้องชายและน้องสาวจำนวน 5 คน จึงร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้องพี่ชายคนโตที่ฮุบเอาที่ดินมรดกคนเดียว ต่อมาปี 2553 ศาลจังหวัดบุรีรัมย์มีคำพิพากษาให้พี่ชายคนโตซึ่งเป็นจำเลยนั้นแบ่งที่ดินแปลงพิพาทดังกล่าวให้แก่น้องทั้ง 5 คนค่ะ ที่เป็นโจทยื่นฟ้องคนละ 1 ใน 7 ของจำนวนที่ดินที่พิพาท และให้ชำระค่าธรรมเนียมแทนโจทก์ทั้ง 5 ด้วย ต่อมาจำเลยยื่นอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 3 พิพากษา ยื่นตามศาลชั้นต้น แต่จำเลยยังไม่ได้ยื่นฎีกาเมื่อปี 2557 แต่ศาลไม่รับฎีกาของจำเลยถือว่าคดีสิ้นสุดค่ะ ขณะที่นายสุชาติลูกชายของนายสวัสดิ์จำเลยในคดี ก็ได้งัดหลักฐานออกมายืนยันว่าครอบครองจ่ายเงินไถ่ที่แปลงพิพาทที่ปู่นำไปจำนำไว้ และให้เงินส่วนต่างญาติพี่น้องทุกคนเมื่อปี 2532 จึงเข้าครอบครองทำกิน และเสียภาษีบำรุงท้องที่มาตลอด ไม่เคยมีใครโต้แย้งผ่านไป 20 ปี กลับยื่นฟ้องศาลยันไม่ขัดคำสั่งศาลแต่มันขัดกับข้อเท็จจริง จากกรณีที่เกิดขึ้นนายธีรยุทธ์แก้วสิงห์รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ จึงได้มอบหมายให้ทางยุติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์นัดทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยไกล่เกลี่ยกัน โดยล่าสุดทางยุติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้เชิญทั้งสองฝ่ายมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัด โดยมีนายธนิตพล ธนศักดิ์สุธีเป็นผู้ไกล่เกลี่ย และนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นในฐานะผู้รับเรื่องร้องกรณีดังกล่าว ร่วมในการพูดคุยไกล่เกลี่ยหลังจากการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็ได้ข้อสรุปว่านายสุชาติลูกชายนายสวัสดิ์จำเลยในคดีที่อ้างสิทธิ์เป็นผู้ครอบครองทำกินในที่ดินดังกล่าวยอมยกที่ดินพิพาทจำนวน 6 ไร่ให้กับน้องสาวพ่อและลูกหลานทายาทของน้องชายพ่อ ที่เป็นโจทก์ในคดีจำนวน 4 คน ส่วนที่เหลืออีก 9 ไร่นายสุชาติไว้ทำกิน คู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่ติดใจเรียกร้องหรือใช้สิทธิ์ทางกฎหมายต่อไป และทั้ง 4 คนจะต้องชดใช้ค่าจัดงานศพให้นายทายาทที่เสียชีวิตไปคนละ 5,000 บาทให้กับนายสุชาติค่ะ จากนั้นผู้ไกล่เกลี่ยได้อ่านบันทึกข้อตกลงการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทให้ทั้งสองฝ่ายฟัง ทั้งสองฝ่ายยอมรับและได้ลงนามในบันทึกข้อตกลง และหลังเสร็จสิ้นการไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายต่างก็ยกมือไหว้ขอโทษซึ่งกันและกัน นางทองดีได้กล่าวทั้งน้ำตาว่าดีใจมากโล่งใจมากที่ได้ข้อยุติในวันนี้ เพราะสู้มาหลายปีแล้วที่ผ่านมาอาจจะไม่สามารถพูดคุยกันได้ แต่วันนี้พูดคุยกันและเข้าใจกัน และหลานก็ยอมแบ่งที่ให้แล้ว ก็ไม่ได้ถือโกรธอะไร และยังไงก็สายเลือดเดียวกัน ก็ตั้งใจว่าจะหาโอกาสไปหาไปขอโทษพี่ชายหลังจาก ได้ข้อยุติ อยากไปกอดพี่ชาย แม้ที่ผ่านมาจะเคยฟ้องร้องสู้คดีกันก็ตาม แต่ด้วยความที่เป็นสายเลือดเดียวกัน ก็ตัดกันไม่ขาด ยังไงก็ยังรักและเคารพพี่ชาย ก็อยากขอบคุณทุกคนที่มีส่วนช่วยในครั้งนี้จนจบปัญหาที่ เรื้อรังมาถึง 15 ปี ทางด้านนายสุชาติลูกชายนายสวัสดิ์ก็ได้บอกว่าความตั้งใจของตัวเองก็คือไม่อยากให้พี่น้องทะเลาะกันอีก จึงยอมแบ่งที่ดินให้น้องของพ่อหลังจากนี้ก็จะได้ไปเดินเรื่องออกโฉนด เพื่อให้มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินถูกต้องตามกฎหมายค่ะ และต่างคนก็ต่างทำมาหากิน แต่ก็อยากจะบอกกับสังคมให้เข้าใจว่าจริงๆแล้ว พ่อและครอบครัวไม่ได้มีเจตนาที่จะขัดคำพิพากษาของศาลแต่อยากให้เข้าใจถึงข้อเท็จจริงว่าสมัยนั้นพ่อแม่เป็นคนหาเงินไปไถ่ถอนที่ดินดังกล่าวมา ไม่งั้นก็คงไม่มีที่ดินแปลงนี้อยู่ แต่ปัญหาก็คือไม่มีหลักฐานแต่ทุกคนก็รับรู้ แต่เมื่อต่อสู้ในกระบวนการกฎหมาย มันขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ก็ยอมรับในกระบวนการตัดสินของศาล แต่ก็อยากให้เข้าใจและให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวตนบ้าง แต่วันนี้ได้ข้อยุติก็สบายใจขณะที่นายทนายอั๋น บอกว่าการเจรจาไกล่เกลี่ยกรณีดังกล่าวถือว่าจบลงอย่างสวยงามค่ะ ไม่ต้องการเสียเวลาเสียเงินเสียทองไปเข้าสู่กระบวนการใหม่อีก เพราะหากฝ่ายจำเลยไม่ยอมทางโจทก์ก็จะต้องดำเนินการฟ้องขับไล่ หรืออาจจะเข้าไปแบ่งเอาเลยตามคำพิพากษาศาลซึ่งก็จะไม่เป็นผลดีกับทุกฝ่าย แต่วันนี้ก็จบลงด้วยการตกลงเจรจากันได้ โดยที่ตนเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการนำความยุติธรรมที่ 15 ปีเขาขาดหายไป แต่วันนี้จบลงด้วยการหันหน้าพูดคุยกันก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทุกฝ่ายตกลงกันได้ด้วยดี
นายสุชาติไขแสงอยู่บ้านเลขที่ 45 หมู่ 4 ตำบลเมืองโพ อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งต่อไปนี้เรียกว่าผู้ถูกร้องอีกฝ่ายหนึ่งขอ ทำบันทึกข้อตกลงการไกล่เกลี่ยระงับข้อ บุตรของนายสวัสดิ์ไขแสงซึ่งเป็นผู้มีอำนาจในการตกลงเจรจาแทนเพื่อยุติข้อพิพาทในที่ดินพบในคดีหมายเลขดำที่ 1691/2552 หมายเลขคดีแดงที่ 1449/2553 ของศาลจังหวัดบุรีรัมย์โดยทั้งสองฝ่ายมีข้อตกลงในการแบ่งทรัพย์มรดก ข้อพิพาทดังนี้ นายสุชาติไขแสงซึ่งเป็นบุตรนายสวัสดิ์ไขแสงเป็นผู้ครอบครองที่ดินแปลงตามคำพิพากษาดังกล่าวข้างต้นและเป็นผู้เสียภาษีทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวมาตลอดตั้งแต่ปี 2538 เป็นตัวแทนและผู้มีอำนาจตัดสินใจแทนนายสวัสดิ์ไขแสง ยินยอมแบ่งที่ดินพบท 5 ที่พิพาทให้แก่นางทองดีเกือมรำ กับพวกรวม 4 คนรวมทั้งสิ้นเป็นเนื้อที่ดินจำนวน 6 ไร่โดยแบ่งที่ดินให้กับทายาทจำนวน 4 คนโดยแบ่งให้แก่ทายาทดังนี้ 1. นางทองดีเกือมรำจำนวน 2 ไร่ 2. นางสำริด คุณวงจำนวน 2 ไร่ 3. นายไพฑูรย์ไขแสง ซึ่งเป็นทายาทนายสมุทรไขแสงจำนวน 1 ไร่ นางสาวรัตนาไขแสงทายาทนายสวัยไขแสงจำนวน 1 ไร่ ค่าธรรมเนียมในการรังวัดที่ดินโดยตกลงให้ทายาทชำระตามสัดส่วนที่แบ่งแยก คู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่ติดใจเรียกร้องหรือใช้สิทธิ์ในทางกฎหมายต่อไป นางทองดีเกือมรำผู้ร้องกับพวกรวม 4 คนจะร่วมกันชดใช้ค่าจัดการงานศพของนายถูกไขแสงซึ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2516 เป็นเงินคนละ 5,000 บาทรวมทั้งสิ้น 20,000 บาทโดยกำหนดชำระภายในวันที่เจ้าหน้าที่ ออก มารังวัดที่ดินพิพาทดังกล่าว
เข้าใจไหมเข้าใจที่ผมพูดนะ โอเคฝากไว้เนาะครับฝากไว้แค่นี้แหละ บาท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 ตีบาทตีบาทตีบาทเบียเจ้าเต้บาทเบียเจ้าเต้
บาดไปสเปียเวียเต
บาท
เป็นหลานต้องไปไหว้งั้นหรอก
อ๋อ บาท เอาตามนี้เนาะ
เออ
รับไหว้ไม่เป็นไร
และเอง
นะ
กับข้าล่ะพูดไง
เอาไหว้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 อา
ว่ายังไง
เอาไหว้อาหน่อยไหว้อา
พูดสิ ตั้งแต่เองแม่บอกนี่หน้านี่แหละไปเลี้ยงเอง
เออ เออเลี้ยงเออ
เดี๋ยว
เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเอง
เอางี้ไหม
เออเออ
เคยคิดไหม
เอางี้
เออเออเอา
เอางี้ไหม
เคยคิดถึงไหม
เออเออ เออเอาไหว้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 อาหน่อย
ถ้าผมไหว้แล้วขายคืนไร่ละ40,000นะบอกไว้ก่อน
แล้วเวลาเห็นก็ทักเรื่องอย่าเมินเฉย
ขายผมคืนไร่ละ40,000นะบอกไว้ก่อนนะนะ
เออ
นะ
ถ้าไม่มีคนนอกก็
อยู่ด้วยกันแล้ว
ย่านี่ก็ไม่ได้หรอกถึงยังไงมันก็สายเลือดเดียวกัน
ค่ะ
เออสายเลือดเดียวกัน
เองน่ะเป็นหลานเองก็ต้องเย้าหน้าบ้าง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าใช่ไหม
เออเออดีแล้วดีกันแล้ว
ก็ รับไหว้นิดนึง
ก็ไอ้คำพูดคำจา
ฮะ
คุณยายค่ะคุณยายรับไหว้นิดนึง
น่ะไม่ใช่ไอ้นั่น
รับไหว้รับไหว้รับไหว้
ไม่เป็นไร
รับไหว้รับไหว้
รับไหว้อ๋อ
นั่นเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แฟนพ่อผม ไม่ขึ้นเจริญ
เดี๋ยวค้างไว้ก่อน
ขออนุญาตนิดนึง
เจริญนะครับ
สิ่งใดที่เคยล่วงเกินไปบ้างก็
ครับ
ขอให้อภัยกัน
นี่แหละคุณยาย
อภัยเช่นกันนะครับ
จ้า
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะโล่งมากนอนหลับแล้วค่ะ
เอานี่มายืนเนี่ยให้ทำให้เต็มๆหน่อยนี่ตรงนี้
ซ้ำนี้ก็พอแล้ว ไม่เอาอะไรมากเพราะ
เอาอันมา
มาทั้งชีวิตแล้วเกือบชีวิตนะคะ
อืม
สู้ไม่สุดยอดแล้วแค่นี้ก็ หลานมันก็ไม่ผิดอะไรมากหรอก
อ่า
แค่มันไม่แบ่งให้น้านะทั้งนั้นละมันไม่คุยอ่ะ
อืมแต่พอได้คุยกันแล้วก็
เอาตอนนี้คุยแล้ว
ค่ะ
เข้าใจกันแล้วเนาะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
ก็คือไม่โกรธไม่อะไรกัน่
ไม ค่ะ
ให้อภัยกัน
ค่ะยังไงมันก็เป็นสายเลือดเดียวกัน
อ่า อืมค่ะแล้ว ที่ดินที่เขาให้มาบริหารจัดการกันตกลงกันเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
พอใจไหม
ค่ะพอใจค่ะพอใจแล้วค่ะดีว่าไม่ได้อะไรเลย
แล้ว เราจะไปหาพี่ชายไหมทีนี้จะไปคุยกับ
อืม
จะไปอยู่จ้ะจะไปอยู่
พี่ชายไหม
จะไป
ค่ะ
จะไปยังไงไปยังไงไป
อะไรไป ไหว้ไปอะไรยังไง
จะไปขอโทษแกคือยังไงเขาก็แบ่งให้แล้วก็จุติ ถึงยังไงอยากไปกอดแกจังนิดอยากความเป็นพี่
อ่า
ถึงอยู่อย่างเงี้ยก็คิดถึงแกตลอด
พี่น้องคลานกันตามมา
ถึงจะสู้กันอันนั้นมันก็สู้กันในกระบวนการศาลเนาะ
ค่ะ แต่ยังรักพี่อยู่เสมออยากบอกพี่ด้วยถ้าพี่ดูอยู่
อ่าบอกว่า
ขอโทษพี่มากๆนะคะ
ถามว่าต้องขอบคุณใครบ้างวันนี้
ยังไงเราก็เป็นพี่ ตัดพี่ไม่ได้หรอกน้องตัดพี่ไม่ได้แต่ส่วนลึกน่ะตัดไม่ได้
อืม
อืม ยังรักเคารพเหมือนเดิมเนาะ
ยังรักเคารพพี่เหมือนเดิมเนี่ย
โอเคแล้ววันนี้อยากขอบคุณใครบ้างคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องท่านทนาย
ก็ ขอบคุณท่านค่ะ
ครับ
อ่า
ทนายค่ะ
ค่ะท่านอัยการ
นักข่าวด้วยนะคะ
ท่านอัยการ
จากทนายนักการด้วยพูดไม่เป็นนะคะ
อืม
ขอบคุณมากๆค่ะที่สรุปให้มันเสร็จนะคะ
อ่า
จ้า
ผมจะไม่พูดถึงข้อกฎหมายแล้วนะฮะ ตามที่ผม ตั้งใจไว้นะว่าไม่อยากให้พี่น้องมาทะเลาะกันอีกนะฮะให้มันจบไปแล้วก็มีโฉนดมีอะไรทำมาหากินกันไปเนาะ ทีนี้การแบ่งเนี่ย ผมพูดไว้ในรายการว่าผมให้5 ไร่ ทุกส่วนให้ไปจัดสรรกันเองเลยนะฮะแต่เนื่องจากการพูดคุยกันแล้วเนี่ยเนาะเพราะว่า มันก็ต้อง ทางนี้มั่งทางนี้มั่งเพราะฉะนั้นด้วยข้อสรุปแล้วเนี่ยผมก็จัดสรรปันส่วนให้ไป ครอบครัวของพ่อนะ6 ไร่นะครับให้ท่านไปจัดสรรกันเองนะฮะแล้วทำการ ออกโฉนดนะครับแล้วก็จัดสรรปันส่วนใครได้ส่วนไหนเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะก็ถือว่าคุยกันได้ เป็นข้อสรุปเนาะผมก็ อยากพูดนิดนึงเนาะทางความรู้สึกทางครอบครัวผมเนาะ สาเหตุที่เนาะพ่อผมเนี่ยไม่ยอมในสมัยนั้นนะที่ ไม่ใช่ว่าขัดขืนคำสั่งศาลหรืออะไรนะฮะเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองเราก็รู้กันอยู่กว่าจะหามาได้แต่ละบาทนะครับการที่นะพ่อแม่เอาดินไปจำนองไว้นะฮะแล้วตกมาสู่รุ่นลูกเนี่ยสมัยนั้นน่ะ ด้วยความไม่ปองดองกัน ใครอยากได้ก็ถ่ายไปใครไม่อยากได้ก็คือไม่เอาแล้วก็รับส่วนต่างไปอันนี้ก็จบไปแต่ในรูปแบบลักษณะที่ไม่มีโฉนดไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันเป็นความลำบากใจของคนเสียเงินนะฮะคนได้เงินก็อาจจะดีใจไปเอ้ยกูได้แล้วไม่ต้องเสียอะไร ประมาณนั้นแต่คนที่ไม่ได้อยู่ในเนื้อที่เขาก็จะอาจว่าโอเคคุณถ่ายมานะคุณได้ประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้แต่ถามว่าถ้าเราไม่เสียเงินตรงนั้นเอาที่ดินออกมาเนี่ยท่านไปอยู่ในมือใครล่ะแล้วท่านก็ไม่ได้ทุกวันนี้ด้วย ถูกต้องไหมครับ
ก็ทางฝ่ายจำเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนจำเลยเนี่ยนะครับรับมอบอำนาจจากคุณพ่อแล้วก็ญาติมาเนี่ยยินยอมแบ่งให้นะครับแบ่งที่ดินให้ ทุกอย่างจบลงอย่างสวยงามไม่ต้องไป เสียเลือดเสียเนื้อเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินกระบวนการพิจารณาใหม่เพราะถ้าไม่ยอมวันนี้ทางฝ่ายโจทก์ก็จะไปฟ้องขับไล่หรืออาจจะเล่นบทแรงก็คือไปแบ่งเอาเลย แน่นอนไม่เป็นผลดีกับทุกฝ่ายนะครับแต่วันนี้ก็จบลงด้วยการตกลงเจรจากันได้โดยที่ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการนำความยุติธรรมที่15 ปีเขาขาดหายไป 15 ปีเนี่ยนับจากแค่ที่ศาลพิพากษานะไม่นับที่ต่อสู้กันมาอีก 20-30 ปีวันนี้จบลงนะครับด้วยการหันหน้ามาคุยกันก็ยินดีครับที่ผมเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้วันนี้มาวันที่15 ปีรอคอยมาถึงครับ